กูมาเล่นแค่ตรงนี้กูมาเล่น
ไฟมา
ไฟมา
สโมกให้อีกเลยปะ
ได้หมดแล้ว
ซ้ายมา ปัดดูขวาไป
ขวาควันเพื่อน
สายน็อกสายน็อก
เล่นก่อน เฮ้ยอยู่กับกูเลยนอนอยู่ติดกัน
ว้าว ขอปั๊มยาก่อนพี่
เ
อยู่ดึงไว้ดึงไว้กูเล่นเอง
เดี๋ยวเข้าไปใกล้เชื่ออยู่นะ
ผมล็อกได้ อยู่ที่ห้องน้ำมาอยู่ล่าสุด
ไม่สวยว่ะกูไปไม่ได้
อะไรพี่ลง
เข้ามาในบ้านแล้ว
เห็นละในบ้านที่ประตู สองตัวแล้วหน้าบ้าน
ตายกับพ่อจะพ่อไป ใส่มัน
ตรงนี้ผม
สวย
เดี๋ยวตัวนี้ข้างบ้าน เหลือ3ตัวน็อกไป2แล้ว
กูเดินไปจบ
ช่วยหน่อย
มาแล้ว
เข้ามาต่อเมย์ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกก่อนล็อกก่อน
มันอยู่ในไหน
ในบ้าน
ในบ้านในบ้านเข้าไปในบ้านแล้ว อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ตาย
สวย
สวย
โอ้ย
ไม่มีคนแจม ข้าบอดยิงกู
สวย
รอบนึงรอบนึง
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ทำให้หน่อย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงใจเย็นผมก็ต้องยา
มีหลังคาบอดตัวหนึ่งนะ
ต้องเล่นตัวนี้วะ
อยากชุบพี่เมย์ว่ะต้องนึงรอบนึง
ไม่เสียงหน้ากูหน้ากู
ปั๊มยา
หน้ากูเลยหน้ากูเลย
มันจะหมุนล้อผม
ชุบนะชุบนะ ชุบนะ
ใจมันจะหมุนล้อผม
ชุบอยู่
ผมเล่นให้ผมเล่นให้
ชุบอยู่แป๊บนึง5 วิ 4 วิ
So what are you saying? You
ขวาสุดให้เมย์ดึงรอเนียนไว้
กูแฟดเบรก กูเน็ต
หมด
มาดิสัตว์